สวัสดีครับเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
หัวเราจะชนอะไรเนี่ยน้องเฟิร์นเฮ้ยเราฟังนี่มันคือ Egg Tower
ไหนเอก
นี่แหละอยู่ข้างในนี่นะครับ จะมี
มีโผล่มาด้วย
egg เซอร์ไพรส์ และ egg ที่ไม่เซอร์ไพรส์นะครับ คือไข่จริง เห็นแน่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดดวงกันว่า
ใครจะได้อันไหน
จะมีไข่เซอร์ไพรส์อยู่ห้าไข่จริงอยู่ห้าไข่จริงจะมีทั้งไข่
ดิบ
และไข่
ซุป
สุกโอ้โหไข่ได้นี่สนุกแน่นะครับเฮ้ยต้องทำไมเนี่ยเอาอ่าน้องเฟิร์นเอาไข่เซอร์ไพรส์มาหนึ่งปัญหาก็คือว่าเรารู้ว่าอันไหนคือไข่เซอร์ไพรส์
เพราะเรามีกันอยู่สองคน
ใช่ วิธีการเล่นง่ายๆก็คือ เราจะมี
ตาดา
กล่องวิเศ ษปึ้ง
รู้สึกคุ้นๆนะกล่องนี้
อ่าแน่นอนฮะแต่วันนี้เราไม่ต้องใช้หลอดน้องเฟิร์นเอาไปวางไว้
ตึ๊บอย่างนี้มันก็ได้เปรียบสิครับมันเป็นของเรา
เอาเหรอเฟิร์นรู้ใช่ไหมว่าเฟิร์นวางตรงไหน
ใช่
โอเคงั้นพ่อสลับ
เอาลืมแล้วอ่ะ
ใช่ไหม <laughs> เสร็จแน่เดี๋ยวพ่อสลับนะพ่อจะไม่บอกเฟิร์นนะพ่อสลับยังไงนะ
เสร็จยังเนี่ย
อ่ะอย่างนี้ก็กลัวพ่อรู้ใช่ไหม
ใช่
อีกรอบหนึ่งเฟิร์นสลับ
นะตอนนี้แล้วทำไมเอามาตั้งมาทาวเวอร์
<laughs> งงแล้วทีนี้งงสลับยังไงก็ได้ไงโอเคมั่นใจยังว่าไม่มีใครรู้
เออ อย่างว่าเฟิร์นก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้เฟิร์นเริ่มงงเลยใช่ไหมเนี่ย
อันไหนอันไหน ปึ๊บปึ๊บ
เสร็จยังครับ
เห็นแล้วเป่ายิงฉุบใครได้หยิบก่อน
พอยิง ชุบไอ้ผู้ชมไม่เห็นนะมาไปชุบตัวนี้ยิงชุบอ้าวใครได้หยิบก่อน
พ่อ
พ่อเหรอ
ใช่พ่อหยิบก่อน
อ่า
เพราะว่าน้องมายืนนี่
การหยิบห้ามห้ามเลือกนะจับแล้วโดนได้เลยนะจับแล้วก็หยิบเลยดีไม่มีการโอเคนะกติกานี้นะ
เหรอ โอเค
มันอยู่ไหนหาไม่เจอ <laughs> โอเคพอได้มาแล้วพอเลือกอันนี้อ่ะไปเลือกมาอันนึง
อึ๊บ
โอเคอ่ะกล่องลง
แกะเลย
มาให้ผู้ชมดูตรงนี้ดีกว่า
จะบอกว่ากระดาษนี่มันก็ตัดเอง
ครับ
อืม
แกะยัง
อืมได้แล้ว
เฮ้ยได้แล้วเหรออ่าเดี๋ยวลุ้นกันเพื่อนให้ผู้ชมลุ้นหน่อยผู้ชมลุ้นหน่อยเฮ้ยทำไมของพ่อมันเนียนๆอ่ะ <laughs>
โหโชคดีมาก
โอ้ไหนน้องเฟิร์นโชว์หน่อยสิ
นี่
โอ้เฟิร์นได้ไข่อ่า
ไข่เซอร์ไพรส์แบบเป็นลูกบอล
ไข่เซอร์ไพรส์ลุ้นอ่ะให้เฟิร์นก่อนทีละคนทีละคน
ว้าว สวยมากเลยอ่ะเป็นไดโนเสาร์สีชมพูด้วยนี่
ผมไม่เห็นน้องเฟิร์นไม่เห็น อะไรบางเอาอาจารย์อาจารย์บังอาจารย์บัง
มันเป็นสีสวยมากเลยเป็นสีชมพู แล้วมันดูแบบโปร่งๆแสงนิดนึงนะคะ
เออ
แล้วก็มีนี่ ขนม
ขนมเฟิร์นต้องพูดเสียงดังสิขนม
ขนม
เออขนม
ขนม
เออเหมือนดิ
อุ้ยน่ารัก
ไม่มีอะไรอ่ะไม่ใช่น่ารักอันนี้เขาเรียกสติกเกอร์
นี่ เขาเรียกแทททู
เอา tattoo เหรอคะ
แทททูรูปหมีค่ะน่ารักมากเลย
โอเค
มีหัวใจด้วย
เรา จบยังไข่เธอเนี่ยจบยัง
และ จบและ
เอายกไปทางนี้มันไข่นี่ดีกว่าเอาให้เธอ
ของเฟิร์นแหละไม่เป็นไร ไข่ดิบแน่เลย เย้ จะออกมาแจ็คพอตอันแรกหรือเปล่า
โป๊ะเลยไหมต้องเขาเอาเบากันได้ไหม
โป๊ะเลย
แล้วถ้าเป็นไข่ดิบต้องกินปะเนี่ย ไม่ไม่ใช่ไข่ญี่ปุ่นนะ
จะเป็นคนญี่ปุ่นไหมล่ะ
เฮ้ย สีอย่างนี้ไข่ต้ม
ถั่วต้ม
อร่อย อิ่มอิ่มอิ่มอย่างนี้มีอิ่มครับท่านผู้ชมอุ้ยขออิ๋วเลยดิ
ไม่แน่ อ่ะ
โอ้ยมะนาวไม่เอาเฟิร์นขออิ๋วมาหน่อยอิ๋ว
เปรี้ยว
เนี่ยครับมันเละอ่ะผมก็ต้องกินใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณน้องเฟิร์นเอาซอสมาให้
นี่แหละบ๊ายบาย อยากกิน
อยากกินหิวแล้วเซ่
จะได้ไข่ต้มอยากไข่
อืม
คำเดียว โอ้โห แสดงว่าตอนเด็กๆที่ได้ไข่ต้มบ่อยใช่ไหม
อืม อืม มันเป็น
ยางมะตูม
ยำมะตูม
อยาก
อืมต้มแล้วอร่อยมาก อ่ะกล่องมาแล้วครับกล่องหันสามมาแล้ว ชุบ ชนะอีกแล้วอ่ะได้เรียกก่อนนะ
นี่
เออแล้วพอเจออันไหนวะ
เร็วอ้าวโดนแล้ว
พ่อเสียสละให้เฟิร์นเลือกก่อนได้ไหม
ได้
อ่ะพ่อเลือกอันบนแล้วกัน
เอาไปเลยอันนี้
อ่ะมาลุ้นกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม
รู้สึกหนักๆอ่ะ
นี่เลยมาแกะข้างหน้าเลยน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นแกะอย่างนี้ดีกว่า
พี่เฟิร์นเปิดไม่
เปิดแบบนี้ไง ไอ้พ่อเปิดออกแล้วเฟิร์นเปิดออกแล้ว อะไรนะ นี่เลย
พี่เกือบออกแล้วอ่ะ
อย่างนี้ มาเปิดพร้อมกันลุ้นกันเลยทีเดียว ฟุบ เปิดได้อะไร
มีแต่กระดาษ
เอาเฟิร์นให้ผู้ชมดูดีกว่าให้เฟิร์นก่อนลุ้นของเฟิร์นก่อน ไข่ต้มไข่ต้มไข่ต้มอุ้ยได้ไข่เซอร์ไพรส์อีกแล้วอะ โอ้ยกินไข่ต้มดูดิ
หรืออยากจะไข่ดิบก็ได้ไม่เป็นไรเฮ้ยโฟเกิลด้วย
โอ้ ยอ่ะดูของพ่อสิของพ่อสิ
โอ้โหวันนี้มากับดวงแท้ๆขนาดพ่อหยิบก่อนนะเนี่ย
เออ
แสดงว่าวันนี้พ่อดวงตกกันสิ
เออ แกะเลยค่ะ
นี่แกะเลย
อ่ะลุ้นของเฟิร์นก่อน
นี่ นี่เป็นฝั่งของเล่นเรามาดูของเล่นกันเลย ของฟอร์เกอร์ด้วยนะเฮ้ยอันนี้ไม่เคยมี
ไหนครับไปแกะใกล้ๆเลยแกะให้เพื่อนๆดูดีกว่า
นี่ เป็นอะไรเนี่ย
มาพ่อช่วยถือให้เธอแกะ
อี กบ
กบ
น่ารักอ่ะ ขนมขนม
ไข่
ขนม
เอาเหรอ
เอามาทั้งคู่เลยนี่ของเฟิร์นนี่อย่าเนียนนะคะ
เฮ้ย อยากกินไข่ต้มไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรผมกินไข่เค็มและจอยก็ได้
หวังว่าเฟิร์นเป็นไข่ต้ม
อ๋อนี่ไงมันเป็น
ไหนช่วยหน่อย
กบฮูลาฮูปเฮ้ยกบกระโดดยางไม่เหมือนอันนี้เฟิร์นเคยได้
กบคุณแล้วฮู เฟิร์นมาลุ้นก่อนดีกว่าว่าไข่ต้มหรือไข่ดิบ
โอ้ขอให้ใครดี เฮ้ยไปทางโน้นสิ
นี่เดี๋ยวข้อวอลเราก็รู้แล้ว โหถ้าไข่ดิบมันก็ต้องแตกอ่ะ เย้ รอดตายไป ไหนครับเฟิร์น
กบ
โอ้
ไม่เป็นไรมันกินช็อกโกแลตดีกว่า
มือชิ โอ้ยเฟิร์นมีของกินเออว่ามันมีขนมกิน
เดี๋ยวนะตอนนี้มันคงเป็นน้ำไปแล้ว
ไม่มั้ง
อุ้ยยังอยู่ดี
อยู่ดีอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยขนมเป็นยังไงมานะกินอย่างนี้เลย
นี่
โอ้โหอ่ะกินขนมให้อ่ะต้องกินดิ
มันต้องกินใช่ไหมได้มา เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะฟองที่แล้วลืมกิน
แล้วมันมีขนมด้วยเหรอเอาเหรอ
เออ เออ
โอ้ยพ่อยังปอกไข่ไม่เสร็จโอ้ยเปลือกไข่ลงไปในอิ้ว
ชีวิตรันทด
ชีวิต
นี่นี่นี่
โอ้โห เอาไหมไข่ต้มไหม
อืม
อุ้ยน้องเฟิร์นมาดูซิว่าเป็นไข่ยางมะตูมป่ะ รู้ไหม เฟิร์นต้องอิจฉาโอ้โหเฟิร์นต้องอิจฉาแน่เลย
อยากกิน
นี่เลยโอ้โหคนต้มนี่เขาช่างต้มได้เทพอ่ะอือจิ้มกินอย่างนี้น้องเฟิร์นเอ้ยหล่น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  นี่เลยนะครับอือ
ให้ของเฟิร์นก็อร่อยเลย
อืมอร่อย
มันกินได้ เละเทะมาก
กินไหมเฟิร์นกินไหม
อืม
โอ้โหอุ้ยดูครับไข่แดงๆนะครับไข่แดงๆอุ้ยโอ้โหหกครับหก เละเทะน่าดูเลยครับ
ใช่ที่เราช้อนตักไข่กิน อืมหมด อร่อยมากคลิปนี้
โอ้ย อยากบอกครับว่าจุกมากครับไข่สองฟองแล้วครับแคลอรี่มาตึง
อืมเกลี้ยง
มาต่อเลยดีกว่า
เกลี้ยงแล้วนะคะดูค่ะ
โอ้โหเอามาครับนี่ก็เกลี้ยงนะคะดูค่ะ <laughs> เจ็บใจ
เรายิ่ง
ชุบ อ่ะ
อยากได้ก่อน
อยากได้ก่อนได้ไข่ต้มแน่เธอ
จับได้ไหม หนักหนัก
เฮ้ยเสร็จ มาแกะเวิร์ดแกะ เฮ้ยมาแกะตรงนี้นึงเฟิร์นเดี๋ยวไปแอบฝูงชนเดี๋ยวเธอจะเปลี่ยนของข้างใน เฮ้ยว่าแกะได้แล้วแกะได้ปะ
งั้นวันนี้ของเฟิร์นแล้ว
เฮ้ยไม่อย่าอย่ามั่วขอร้อง อ่าเปิดพร้อมกันเปิดพร้อมกัน แต่เด้งเด้งไข่ดิบไข่ดิบ
ของพ่อไข่อะไร
ไข่ดิบแน่เลยเฟิร์นของพ่อต้องเป็น
บาร์บี
บาร์บี้้บาร์บี้ของเขา บาร์บี้ของเขานะฮะบาร์บี้มันไม่มีอะไรกินนี่ว่าโอ้เดี๋ยวก็กินมาตั้งสองฟอง
มี มันมีลูกอม
มันมีลูกอมด้วยเหรอ
อืม
โอ้โหพระเจ้า
เดี๋ยวเอาที่ใส่จากไข่กับซอสมาด้วยค่ะ
มาค่ะ เราให้ชมกันเปิดไข่
กำลังอยากกินเลย
จะๆเลยนะคะเนี่ยเฮ้ยเคาะก่อนโอ้มั่นใจว่าไข่ต้มเหรอโอ้โหเสียงมันไข่ต้มชัดๆอ่าเช็ดเช็ดมือกัน
ฮะฮะฮะไปเลย
เอ้ยเอ้ยเช็ดเสื้อคน
อยากได้ค่ะ
เฮ้ยลูกอม
โอ้ มันเป็นไอ้นี่
เป็นอะไร
แมกเนต
magnet เหรอ
ใช่
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ยอันนี้มันเคยมี
น่ารัก
น่ารักมาก
magnet ครับ
ยังแกะไม่ออก ไข่เซอร์ไพรส์
<laughs> แกะได้ไหมไข่เซอร์ไพรส์
โอ้แรงกว่าพ่ออีก
อ๋อ <laughs> โอ้พ่อต้องกินลูกอมใช่ไหมนี่เดี๋ยวพ่อแกะเนี่ยให้ผู้ชมดูก่อนใช่ไหมอุ้ยเป็น magnet มันเนี่ยมันหนัก
น่ารักมาก จำได้คราวก่อนที่เราเอามาเล่นในสระว่ายน้ำใช่ไหมแล้วก็เปียก
อ๋อจำได้ นี่นะครับเป็น magnet นะครับต้องทำงี้แบบนะเฟิร์นมาพ่อไม่ได้มืออาชีพอ๋อ อ่าพอมีแล้วก็มี
เฮ้ยยัง
มีลูกอม
อื้อหือแกะได้กินเนื้อมาก
สองลูกนะครับ แล้วก็มีกระดาษอะไรเนี่ยครั้งที่แล้วที่น้องเฟิร์นทำเปียกในสระน้ำไป
<laughs> มีอยู่อันนึงนะที่
อ๋อที่แบบมีสร้อยนะครับนี่โอเค อ่ะเดี๋ยวเราใส่ในนี้โอ้มีอันนี้เรียกอะไรน้องเฟิร์นสติกเกอร์เหรอ
ใช่สติกเกอร์บาร์บี้
มีสติกเกอร์ด้วยนะครับบาร์บี้ อ่าใส่ไป
โอเคเจียวจ้าวกันใหญ่
เจียวจ้าวกันใหญ่
โอ้โห
เป็นไงครับเฮ้ยเธอแกะเปลือกไปด้วยเหรอ
ดูมันแกะ ไม่แกะเนื้อมาด้วย
อ่า พ่อต้องอมลูก
แกะมันก็ต้องเอาเปลือกมาด้วยสิวะ
พ่อขออมลูกหนึ่งนะครับเอาลูกเดียวนะรสเดียวเอารสส้มแล้วกันนะ
อืม
โอ้โหใส่ไปในถ้วยเลยเหรอจ๊ะ
ใช่
ระวังเค็มปีนะเธอไหนเธอให้ผู้ชมดูระวังถ้วยหกระวังถ้วยเอาขอเออวางถ้วยไว้บนบ้นโต๊ะดีกว่าเออโอเค
โอ นี่
โอ้โห เค็มปีแน่นอน
อือหือ กำลังดี
เหรอโอ้มันจะไม่เค็มไปเลยนั่นน่ะ ลูกสาว
ไม่เฟิร์นเอาน้ำจิ้มออกก่อนไง
อ๋อโอ้โหในโชว์หน่อยในโชว์หน่อย
แค่ให้มันซึมซับ
เฮ้ยเพราะมันเป็นเกมที่คนแพ้รู้สึกไม่ไม่ได้โดนลงโทษอะไรเลยนะ
อือหืออื้อหือบอกคน
โดนลงโทษไอ้ตัวเปลือกไข่ ยิงชุบยิงชุบเอ้ยแพ้อีกแล้วเฟิร์นเลือกก่อนนะครับเชิญ
เวลาเลือก
เจอทาวเวอร์แน่นอน
ทำไมเฟิร์นจับได้อันนี้
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปแอบมองจี เอามาโชว์ผู้ชมกันก่อนเฮ้ยพี่ผม เฮ้ยได้กินไข่อีกแล้ว
อะไร
ลุ้นสิไข่ต้มหรือไข่ดิบ
ใครที่วันว่าใครที่ได้หยิบก่อนอ่ะจะได้ไข่
ทำไมอะ
ไม่รู้ก็ตอนพ่อหยิบก่อนก็ได้ไข่พอหยิบก่อนก็ได้ไข่
เออนะ มันเป็นดวงแล้วล่ะ เขาเรียกว่าเป็นชะตากรรม
เพราะฉะนั้น
โหนี่เราได้กินคนละสองฟองเท่ากันเลยนะ
ไอ้เหลืออีกฟอง ฟองนี้ก็ต้องได้แน่นอน
เฟิร์น อย่าเพิ่งทุบนะเฟิร์น ไม่รู้ว่ามันดิบหรือมันสุกนะเฟิร์นใจเย็นๆนะลูกบาร์บี้อ่ะโอ้ยเข้ากับหน้าตามากเลยอ่ะ เอออ่าน้องเฟิร์นเฟิร์นได้เป็น
ไข่
ต้มหรือเปล่าเดี๋ยวรู้ว่าได้เป็นบาร์บี้นะฮะ
ต้ม
ต้มเหรอเสียงแบบนี้
เดี๋ยวนี้ต้ม
โอเคเอามาลุ้นกันโอ้โหรอดไป คิดว่าเธอจะได้กินไข่ดิบ
ไข่
ตกลง ต้มหรือดิบ <laughs> เละ
คือมันต้มนะแต่คือมันไม่สุกไง
<laughs> เละครับเละ <laughs> ต้องกินไหมนั่นอ่ะเสียใจด้วยไข่ต้มอดกินเลย ไปล้างมือไหมครับไปล้างมือเอาไปล้างมือครับไปล้างมือเอาไปครับไปล้างมือก่อนระวังเราใส่เสื้อ
เดี๋ยวนะนี่มันไข่ต้มจริงไหมเนี่ย
โอ้โหพ่ออยากกินคินเดอร์จอยอ่ะ
อร่อยมาก
ใช่ ไหนโชว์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 
โอ้อันนี้ยังไม่เคยมี
ไหนคืออะไร
พวงกุญแจ
ไหนโชว์หน่อยโชว์โอ้โหสวยอ่ะ
นี่สวยมาก
อุ้ยอันนี้สวยมากเลย
โอ้ โหเหมาะกับหน้าพ่อมาก
โอ้ยสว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 ย
ดูสิคะเป็นพวงกุญแจบาร์บี
ไปใกล้ๆสิครับลูก
้ นี่
กล้องเราอยู่ไกลไกลอยู่พ่อเอา
อุ้ยสติกเกอร์สวยมากเลยดูสิ
น่ะ วันนี้อมสตรอเบอรี่แล้วกัน อืม อืมอร่อย วันนี้ก็อร่อย
อืมสวยมาก
มา
อ่ะเอาไป
ลุ้นกันเลยดีกว่า
เอาไปแขวนกระเป๋ากล้องนะคะ
อืมอย่าไปไป เอ้ยชุบ เอ้ย พ่อชนะเหรอพ่อต้องเลือกก่อนเหรอ คนเลือกก่อนมักจะได้ไข่อ่ะมันสองเกมแล้วอ่ะ
เราไปได้ชิ้นนี้เลย
พ่อเลือกอันไหนดีวะ
ดูแล้วเอาเลยนะ
เออดวนอันบนอ่ะ อ่ะมา มากล่องหันษาออกไป ลุ้นกันเพิ่นได้อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มือหนักหนักนะ อ่ะพอเปิดได้แล้ว
ไม่เอา
อืม ลุ้นพร้อมกันดีกว่าน้องเฟิร์นพอรู้สึกว่าคนจับคนแรกมักจะได้ คนแรกเออ คมๆอ่ะ
กระต่าย
อ่ะเอาอย่างนี้เลยดีกว่าเราขึ้นมาอย่างนี้พ่อเอาขึ้นมาอย่างนี้ เฟิร์นได้แล้วว่าลุ้นเฟิร์นดีกว่า มันได้กินเดือนบอกก็จบเลยอ่ะ อ่า มัวได้ไข่อ่ะ เป็นไข่ลูกที่สาม
อร่อย
อร่อยเลย เฮ้ยออกมาสิไข่อูทำไมไข่ห่อเนี่ยห่อเนี่ยดีมากเหลือเกิน
ได้เอาพ่อ
เฮ้ยมันเบาๆอ่ะ มันเบาๆอ่ะ มาตอก
เอาถ้วยมาไหม
เคาะลองเคาะดู ถ้ามันดิบอ่ะเฟิร์น
บอกสิไข่
ถ้ามันดิบอ่ะ
เอาถ้วยมาลอง
นี่นะ ถ้ามันดิบพ่อต้องกินไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
เออเฮ้ยสุก เฮ้ยสุกอ่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวนะได้ไปน้ำสุก
มันต้องไม่สุก
เอาเมื่อกี้บอกสุก
ไข่ดิบ อ่า ไข่ต้มยังไงวะเนี่ยมันยังเป็นไข่น้ำอยู่เลยครับเป็น
มันหลอกพ่อ
เดี๋ยวพ่อไปล้างมือก่อนนะครับไปน้องเฟิร์นแกะกัน
โอ้ วันได้เป็นรถ
เอาขยับไปน้องเฟิร์นเอาไข่ไปเฟิร์น
ไม่เป็นไร
โอ๊ยปิว
ยังจะคิดถึงเฟิร์นอีกไหม นี่เป็นรถเท่มาก นี่ค่ะก็จะเป็นรถนะคะที่คนได้มาจาก Kinder Joy ค่ะ นี่ อ่ะ
อ้าวล่วงไปแล้วโอ้โหน้องเฟิร์นเอามาขอกินได้คำได้ไหมอ่ะ
เอาไป
ขอบใจ
ลูกหนึ่งปลอบใจค่ะรางวัลปลอบใจ
อืม
อ่ะ
อื
อร่อยไหมคะ
มอร่อย เพราะว่าเราอำลาท่านผู้ชมไปก่อนมั้ยเราไปกินกันต่อนะ
อืมเดี๋ยวไปกินหมดนะครับ
ว่ากินไข่ต้มไปสองลูกว่ากินไปกี่ลูก
สอง
ลูกเดียวไอ้ลูกนึงแตกคามือเป๊ะเลยฮะ
แบบคือมันเป็นไข่ต้มนะคะ
มันมันยังแปลกแตกได้
นั่นสิ อยากรู้เหมือนกันนะ
คุณเฟิร์นอ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้ challenge ไข่เซอร์ไพรส์กับไข่จริง
ไข่จริง
นะครับจบไปเรียบร้อยอยากให้เฟิร์นกับคุณพ่อ
ทำอะไร
ทำเซอร์ไพรส์ไม่ใช่
ทำ challenge
ทำ challenge อะไรหรือจะ challenge กับพี่ฟ้องกับคุณแม่ติ๋มก็ได้นะครับเดี๋ยวใคร
หรือจะ challenge กับเฟิร์นเองก็ได้
อ่ะฮะ challenge ตัวเดียวไม่ใช่ตัวเดียว
challenge คนเดียว คนสิ
โอเค อย่าลืมนะครับเม้นต์มาข้างล่าง เดี๋ยวพอไปแอบกินขนมน้องเฟิร์นต่อกันบ๊ายบายครับ อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด ไลค์นะครับ
<laughs> มุกพี่ฟ้อง subscribe โอเคนะครับกระดิ่งครับกระดิ่งกระดิ่ง
ติ้ง
ตู้เย็นด้วยนะครับ ไมโครเวฟด้วยครับ
เตาอบด้วยค่ะ
โอเคบ๊ายบายครับ
ไม่มีใครแก้เลยเนาะ
ไม่มีใครแก้เลยครับบ๊ายบายครับ
บาย